สังคมมาเลเซียแตกแยกร้าวลึกจากความบาดหมางระหว่างเชื้อชาติและศาสนา อาการแพ้ถั่วอาจรักษาหายได้ แพทย์เชื่อร่างกายมนุษย์สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้เอง จากนั้นเยี่ยมชมคาเฟ่สัตว์ประหลาด ต้อนรับลูกค้าที่ชื่นชอบตัวการ์ตูนเป็นพิเศษ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะเกาะกระแสโลกกลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป อีกหนึ่งช่องทางนะคะในการรับชมเกาะกระแสโลกสดๆพร้อมกันทั่วโลก ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี ค่ะ รวมถึงพูดคุยแล้วก็แสดงความคิดเห็นกับรายการมาได้ผ่านแฟนเพจของเรา Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ค่ะ
อืม ครับผมพูดถึงความแตกแยกในสังคมไทยเรานี่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเนี่ยก็เมื่อประมาณสักสิบปีที่ผ่านมานี้เองนะครับแต่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับเขาก็มีปัญหาที่คล้ายๆกับในบ้านเราอย่างนี้แหละครับแต่ของเขาเนี่ยเกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้วล่ะนะครับเป็นความแตกแยกระหว่างคนที่ต่างเชื้อชาติกันนะครับแล้วก็ศาสนาด้วยแต่ว่าเหตุการณ์ของเขาเนี่ยเคยมีครั้งที่เป็นที่เรียกว่าบานปลายนะครับถึงถึงขั้นปะทะกันมีการรบราฆ่าฟันกันด้วยนะครับทำให้มีคนบาดเจ็บล้มตายเนี่ยไปหลายร้อยคนเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม ค่ะซึ่งแม้ว่าคนมาเลเนี่ยจะพยายามอยู่รวมกันให้ได้อย่างสันตินะคะแต่ว่าความขัดแย้งเรื่องของเชื้อชาติเนี่ยก็ยังไม่ได้จางหายไปไหนค่ะ
อืม ครับ
ยิ่งตอนนี้เนี่ยมีเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ สถานการณ์ก็เลยตึงเครียดมากขึ้นค่ะซึ่งหลายคนนะคะบอกว่าถ้ารัฐบาลไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตอนนี้
อืม ครับ
สถานการณ์อาจจะบานปลายจนเกิดเป็นจลาจลรอบสองก็เป็นได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันค่ะ
ครับมาเลเซียนี่เป็นประเทศที่มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่ร่วมกันนะครับแต่ที่ถือว่าตัวเองเป็นเจ้าของแผ่นดินตัวจริง
อืม
ก็คือคนพื้นเมืองเชื้อสายมาเลนั่นเองนะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะให้อภิสิทธิ์กับคนเชื้อชาตินี้มากเป็นพิเศษนะครับทำให้คนกลุ่มอื่นเช่นคนเชื้อสายจีนแล้วก็อินเดียไม่ค่อยจะพอใจนักแล้วก็เกิดเป็นกระแสกระทบกระทั่งกันมาตลอดนะครับจนถึงขั้นเกิดเป็นจลาจลมาแล้วเมื่อวันที่
ค่ะ อืม
สิบสาม พฤษภาคมปี หนึ่ พันเก้าร้อยหกสิบเก้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการปะทะกันระหว่างคนเชื้อสายมาเลกับชาวจีน เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับทำให้มีคนตายไปเกือบ สองร้อย คน แล้วก็บาดเจ็บอีกหลายร้อยคนด้วยนะครับ
อืม ค่ะและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะความบาดหมางระหว่างเชื้อชาติเนี่ยก็อยู่ก็ยังติดอยู่ในใจของคนมาเลเซียมาโดยตลอดเลยถึงแม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงมากมายค่ะแต่ว่าชาวมาเลเซียทั้งสองเชื้อชาตินี้ก็ยังมีการกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆมาโดยตลอดและความแตกแยกระหว่างคนสองเชื้อสายนี้ค่ะก็มีบทบาทเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆด้วย
อืม ครับ
จนการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนี้แหละค่ะเมื่อกลางปีที่แล้วความบาดหมางนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นถึงขั้นว่ามีการโพสต์ข้อความค่ะแล้วก็ส่งต่อๆไปด้วยคือเตือนให้ชาวมาเลเชื้อสาย เชื้อสายจีนนะคะ
อืมครับ
อย่าออกนอกบ้านเพราะว่าชาวมาเลเนี่ยจะมีการรวมตัวกันเพื่อทำร้ายชาวจีนเนื่องจากว่ามีข่าวว่าพรรคของนายอันวาอิบราฮิมค่ะแกนนำฝ่ายค้านอาจจะเอาชนะการเลือกตั้งได้และอาจทำให้สิทธิ์ที่ชาวมาเลเคยได้รับเนี่ยถูกริดรอนไปค่ะ
อืม อืมครับพอย่างเข้าสู่ปี สองพันสิบสี่ ก็คือปีนี้นะครับความขัดแย้งระหว่างชาวมาเลเซียเนี่ยก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้เป็นเรื่องของศาสนานะครับคือเมื่อวันที่
อืม ค่ะ
สอง มกราคมที่ผ่านมานี้เองกลุ่มเคร่งศาสนาอิสลามในรัฐสลังงอนะครับได้ยกพวกเข้าไปในโบสถ์แห่งหนึ่งแล้วก็ทำการยึดพระคัมภีร์ไบเบิลไปกว่า
อื ม
สามร้อย เล่มนะครับเนื่องจากภายในพระคัมภีร์นั้นมีการกล่าวถึงพระอัลเลาะห์นะครับซึ่งตามกฎหมายของมาเลเซียเนี่ยเขาระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าห้ามบุคคลที่นับถือศาสนาอื่นเนี่ยเอ่ยคำว่าพระอัลเลาะห์อย่างเด็ดขาดเพราะว่าเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ที่คนมุสลิมเท่านั้นถึงจะเอ่ยพระนามนี้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะถัดมาไม่กี่วันค่ะก็มีมือมืดนำป้ายผ้านะคะที่เขียนข้อความในทำนองดูหมิ่นพระเยซูไปติดอยู่หน้าโบสถ์ค่ะอย่างน้อยสองแห่งในรัฐปีนังก็สร้างความโกรธแค้นให้กับคริสตศาสนิกชนเป็นอย่างมากเลยแต่ว่าเรื่องยังไม่ทันจะสะสางหาคนทำผิดได้ก็เกิดเหตุการณ์ที่มีคนร้ายค่ะนำเอาหัวหมูเนี่ยไปวางที่มัสยิดของชาวมุสลิมก็เลยทำให้ความขัดแย้งยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับผมด้านนายอันวาอิบราฮิมแกนนำพรรคฝ่ายค้านของมาเลเซียนะครับก็ออกมาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยปล่อยไว้ไม่ได้นะครับถ้าไม่รีบมีการแก้ไขสถานการณ์เนี่ยก็จะบานปลายไปจนถึงขนาดที่ว่าหยุดไม่อยู่นะครับและอาจจะทำให้ประเทศมาเลเซียเนี่ยแตกออกเป็นสิ่งเสี่ยงได้
อืม ค่ะ
ง่ายๆเลยนายอันวาก็เลยเรียกร้องนะครับให้รัฐบาล
อืม
เรียกทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาเจรจาเพื่อหาทางออกโดยเร็วที่สุดนะครับแต่ดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรีนาจิบตุนราซักจะพยายามลอยตัวตัวเองเนี่ยนะครับให้อยู่เหนือปัญหานี้โดยออกโดยพูดนะครับโดยนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักเนี่ยพูดแต่เพียงว่ารัฐไหนถ้าเกิดปัญหาก็ให้รัฐบาลท้องถิ่นของรัฐนั้นๆแก้ไขกันเอาเองนะครับ
ค่ะ อืม อื ม ค่ะเรื่องนี้ค่ะนักวิเคราะห์นะคะก็มองว่าท่าทีของนายกรัฐมนตรีนาจิบเนี่ยชัดเจนค่ะว่ามีความเกรงใจกลุ่มอำนาจในพรรคอัมโน ซึ่งครอบครองโดยกลุ่มมุสลิมหัวอนุรักษ์ ก็เลยไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรไปค่ะ
อืมครับ
แต่ว่าการกระทำแบบนี้นี่แหละ ยิ่งจะเป็นการสร้างความขัดแย้งให้บานปลายออกไปอีก ขณะที่ชาวมาเลเซียจำนวนมากก็เห็นแบบเดียวกันค่ะ ว่านี่เป็นการเล่นการเมืองแบบใต้ดิน คือกลุ่มเคร่งศาสนาในวงการเมืองเนี่ยต้องการใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือบ่อนทำลายรัฐธรรมนูญฉบับเดิม
อืม ครับ
และหันไปใช้รัฐธรรมนูญในแบบของมุสลิมแทนค่ะ รวมถึงต้องการกำจัดสิทธิต่างๆของคนเชื้อสายอื่นที่ไม่ใช่มาเลให้น้อยลงไปอีกค่ะ
ครับแต่ก็มีนักวิเคราะห์หลายคนนะครับออกมาโต้แย้งเหมือนกันนะครับว่าความขัดแย้งระหว่างเชื้อชาติแล้วก็ศาสนาในมาเลเซียนั้นไม่ได้เลวร้ายอย่างที่หลายคนพยายามขยายภาพให้ดูน่ากลัวนะครับแต่ว่าเป็นเพียงความพยายามของนายอันวาอิบราฮิมที่อยากจะแสดงบทผู้นำนะครับเพื่อที่จะได้สร้างเครดิตให้กับตัวเองแล้วก็เป็นการอวดให้ทุกคนเห็นว่าเขาเนี่ยมีศักยภาพพอที่จะเป็นผู้นำประเทศได้เผื่อที่การเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้นจะได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลบ้างเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ อืม ค่ะตรงกันข้ามกับนายกรัฐมนตรีนาจิบค่ะที่เอาแต่เงียบท่าเดียวเลยจนเกิดคำถามเหมือนกันค่ะว่าบทบาทของเขาในฐานะผู้นำประเทศ
นะครับ อืมครับ
ในช่วงที่มาเลเซียค่ะกำลังเกิดวิกฤตความแตกแยกในสังคมของเขาเนี่ยจะดีหรือเปล่าคือความเงียบของเขาเนี่ยถูกเป็นเป็นการมองว่าเป็นการปล่อยให้กลุ่มเคร่งศาสนาในพรรคอัมโนคอยถือหางเสือกำกับเรื่องนี้แทนค่ะซึ่งไม่เป็นผลดีเลยทั้งต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลแล้วก็ตัวเขาเองด้วยค่ะ
อืมครับ อืม อืมครับ อืมครับถ้าพูดถึงปัญหาในมาเลเซียนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าแก้ไขยากมากๆเลยเพราะว่าเป็นเรื่องของความแตกแยกทางเชื้อชาติแล้วก็ศาสนาซึ่ง
ค่ะ อือหือ
เรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะไปแก้ไขอะไรก็ลำบากเพราะว่าเราเกิดมาก็เป็นคนแบบอย่างนี้นะครับอืม
ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องในบ้านเราเนี่ยคือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเรื่องของแค่การเมืองอย่างเดียวอันนี้ในบ้านเราสถานการณ์ก็รุนแรงแล้วค่ะ
อืมครับ อืมใช่ครับ
ช่วงนี้พักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ